ผ่านบททดสอบความแกร่ง และพัฒนาอย่างไม่หยุด รถขุดคูโบต้า KX ศูนย์ สาม สาม Series และรถขุดคูโบต้า ยู สามสิบหก Series ตอบสนองการทำงานที่เหนือกว่า รถขุดคูโบต้า KX ศูนย์ สาม สาม Series ออกแบบรูปโฉมใหม่ พร้อมประสิทธิภาพการขุดแบบจัดเต็ม ตอบโจทย์การทำงานสายลุย ด้วยช่วงแขนขุดที่ยาวพิเศษ เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยลูกกลิ้งตีนตะขาบ สี่ ลูก รถขุดคูโบต้า ยู สามสิบหก Series หน้ากว้างตีนตะขาบเพียง หนึ่งจุดห้าห้า เมตร พร้อมการออกแบบ Zero Tail Swing ส่วนท้ายไม่ยืดออกจากตีนตะขาบ ทำงานเนียบในที่แคบ ปลอดภัยด้วยศูนย์ถ่วงที่ดี ลดโอกาสการพลิกคว่ำเครื่องยนต์ และปั๊มไฮดรอลิกให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ใหม่ ระบบหัวฉีด Direct Injection กำลังเครื่องยนต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้า ให้ไฮดรอลิกสมรรถนะสูง ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆ อย่างแม่นยำ ด้วยการคำนวณการจ่ายน้ำมันที่เหมาะสมกับการทำงาน พร้อมลุยงานได้ต่อเนื่อง มาพร้อมระบบ Auto Idle System ลดรอบเดินเบาเครื่องยนต์อัตโนมัติ เมื่อรถไม่มีการทำงาน รถขุดคูโบต้ามาพร้อมกับระบบ KISS คูโบต้านวัตกรรมอัจฉริยะใช้งานง่ายผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ วางใจด้วยบริการหลังการขายที่ครบครัน กว่าทศวรรษที่รถขุดคูโบต้าได้รับความไว้วางใจให้เป็นอันดับหนึ่งเสมอมา เราขอตอบแทนด้วยการไม่หยุดพัฒนาสินค้าและระบบบริการด้วยความใส่ใจ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ารถขุดคูโบต้าตลอดไป ใหม่รถขุดคูโบต้า KX ศูนย์ สาม สาม Series และรถขุดคูโบต้า ยู สามสิบหก Series ตอบสนองการทำงานที่เหนือกว่า